ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย เมื่อได้ยินพระสงฆ์ สวดพระพุทธมนต์บทหนึ่ง อัฏฐาสิเมอากาสิเม ยาติมิตาสขาจเม เปตานังทักขินังทัชชา ปุพเพกตะมนุสลัง แปลถอดความว่า เมื่อหัวระลึก ถึงญาติพี่น้องปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอา เมื่อจากโลกนี้ไปแล้ว ในฐานะที่ท่าน เคยให้ ในฐานะผู้ให้ ให้เลือดให้เนื้อให้ชีวิตให้จิตวิญญาณ ในฐานะผู้กระทำ หมายถึงว่าตักข้าวให้ป้อนข้าว อาบน้ำใส่เสื้อผ้า ห่มผ้าให้ไปส่งโรงเรียนดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง ในฐานะญาติสนิทไม่มีใครสนิท เท่ากับพ่อแม่เท่ากับพี่ป้าน้าอาย ไม่มีอัฏฐาสิเมอากายาติมิตตาในฐานะที่คนที่ไว้ใจที่สุดเป็นมิตรที่สุด เป็นผู้คนที่ผูกพันมากที่สุด ในฐานะที่เป็นเพื่อนที่ใกล้ชิด เอื้ออาทรไปไหนไปด้วยกัน เมื่อท่านตายจากโลกนี้ไปแล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ร้านโรสบิวตี้ผ้าม่าน ญาติพี่น้องทุกคน คิดถึง น้าเอง น้าเองนี่เป็น น้องของโรสบิวตี้ผ้าม่าน ครอบครัวอึ้งเทียนหัว อยู่ด้วยกันมายาวนาน ไม่ได้แต่งงาน เมื่ออายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ จำเป็นต้องอยู่โรงพยาบาลบ้าง อยู่บ้านบ้าง ท้ายที่สุดของชีวิต ก็ต้องอาศัยหลานๆคอยดูว่าเป็นยังไง คอยดูลำบากไหม คอยเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ คอยดูแลทุกสิ่งทุกอย่างให้ เพราะฉะนั้นความรักและความผูกพันมีมาก เองรักหลานๆหมดเหมือนลูกของตัวเอง คนนั้นคนนี้คนนี้คนรักมากที่สุด หลานบอกว่าอยากจะกินแกงส้ม ท่านก็ทำแกงส้มให้ ตลอดทั้ง7 วัน จนหลานบอกว่าโอ้โหแกงส้มอร่อยแต่ว่าไม่ได้ทานทุกวัน ไม่ได้ต้องการอยากกินทุกวันดังกล่าวแล้ว เป็นวลีที่เราฟังแล้วอ๋อ นี่ความรักและสัจธรรมของชีวิต บางสิ่งบางอย่างอร่อยเป็นบางเวลา อร่อยเป็นบางวันแต่ต้องเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนไป ตามอารมณ์และจิตสำนึกของแต่ละบุคคล บัดนี้ นายเองจากไปยังไม่มีวันกลับเป็นเวลา10 กว่าปีแล้ว ร้านโรสบิวตี้ผ้าม่านก็ดี ร้านอึ้งเทียนหัวก็ดี ทำบุญตลอด ไปให้ตลอด ถึงวัน ที่ท่านจากโลกนี้ไปก็ทำบุญไปให้ บางที ฝรั่ง กิมจูรสชาติอร่อยมากกรอบ มันก็ยังอุตส่าห์ซื้อมาทำบุญเสมอเสมอ มีอะไรก็คิดถึงน้อง คิดถึงญาติผู้นี้อย่างสม่ำเสมอ ถามว่าเกิดจากอะไร ความดีที่อยู่ในใจคน ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ทำใดต้องใจคนนั่นคือผลของวิชา ทำใดขัดในตาลดค่าราคาตน อันไหนทำแล้วเขาประทับใจ อันไหนทำแล้วอยู่ในใจของเขา ก็จะอยู่ในใจของเขาอยู่เรื่อย อย่าสร้างความทุกข์ความเดือดร้อนให้แก่คน รัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตยสา ขอเดชะตบะอำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัย ขออำนาจคุณความดี บุญกุศลที่ครอบครัว อึ้งเทียนหัวก็ดีโรสบิวตี้ผ้าม่านก็ดี ตั้งใจทำให้กับน้าเองโดยเฉพาะ จงเป็นวิบากสมบัติ ให้น้าเอง ได้เสวยสุคติในสัมปรายภพ ในโลกสวรรค์ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโยนิจัง พระพุทธังรักษา พระธัมมังรักษา พระสังฆังรักษา สตูมาวินาสันตุ อายุวโนสุขังพลัง